บ้านใดมีหิ้งพระทำทุกวัน ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมีอานิสงส์มาก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกดด้วยนะครับ ลูกศิษย์ ได้ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่เจ้าคะ พระพุทธรูปเนี่ย เวลาที่เราเอาน้ำไปวางบนหิ้งพระเปลี่ยนทุกวันทำทุกวัน การที่เราเอาน้ำไปวางไว้เนี่ยเพื่ออะไรคะ หลวงปู่ตอบว่า น้ำ เมื่อโยมให้เขาเรียกน้ำใจ ไม่แห้งแล้ง มีอานิสงส์ยังไงอ้าว ทำให้เรานั้นสมบูรณ์ เมื่อมีน้ำมันจึงเป็นห่วงจุ้ยอย่างหนึ่ง ที่ไหนถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ เทพเทวดาเขาจะไม่อยู่ เพราะเทพเทวดาเขาต้องการอาศัยน้ำเหมือนกัน เช่นตั้งจิตกรวดน้ำ บางทีกรวดน้ำลงไป จิตไม่ได้เป็นสมาธิ เลยต้องเอาน้ำมาเป็นสื่อก่อนเข้าใจไหมจ๊ะ นั่นพระแม่ธรณี น้ำคงคาทำให้เกิดความร่มเย็นเขาเรียกว่ามีการถวายน้ำ เพราะว่าโยมขาดอาหาร สามสี่ วันก็ยังไม่ตาย ขาดน้ำเพียงวันเดียวตายเข้าใจไหมจ๊ะ น้ำจึงบอกว่าแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นั่น การถวายน้ำเพราะให้รู้ว่า เราได้บูชาท่านอยู่เคารพท่านอยู่เข้าใจไหมจ๊ะ ถ้าไม่ให้น้ำแล้วถามว่า ต้นไม้ถ้าไม่ให้น้ำ เมื่อมันยังไม่เติบโตแข็งแรง ยังหากินเองไม่ได้โยมว่าจะตายไหมจ๊ะ ลูกศิษย์ตอบว่าตายค่ะ บางคนห้องพระห้องเจ้าน้ำไม่มีเลย ในบ้านมีน้ำเต็มไปหมด แต่ในห้องพระห้องเจ้าแห้งไปหมด ยังไม่พอ แมงมุมอยากใยขึ้นอีก ท่านก็ยังไม่เป็นโทษเป็นภัยเห็นไหมจ๊ะ ที่สำคัญเมื่อโยมเข้าไปในห้องพระ โยมจะได้ความสงบ วันพระวันเจ้าโยมไปทำความสะอาดห้องพระห้องเจ้า มีอานิสงส์ ถวายน้ำพระโยมไม่ได้บอกถวายน้ำอะไร เพราะน้ำอันใสบริสุทธิ์นี้พระแม่คงคา ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่ออะไร ให้เราเข้าถึงจิตเราจะเบิกบานอิ่มเอมแช่มชื่น การที่เราปัดกวาดเช็ดถูห้องพระห้องเจ้า มันเป็นกรรมฐานมันเป็นสมาธิในตัว เพราะจิตเราจะสงบเยือกเย็น เพราะเราอยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใจไหมจ๊ะนั่น เขาถึงบอกไงห้องพระห้องเจ้าหรือในบ้าน ควรจะมีห้องให้เทพพยดาพรหมท่านได้สถิตได้ประทับฐานเข้าใจไหมจ๊ะ ถ้าโยมไม่ค่อยดูแล เทวดาก็ไม่ค่อยอยู่ถ้าโยมสวดมนต์ภาวนาอยู่ประจำ เทวดาอยู่บ้านอยู่ช่องมากเข้าใจไหมจ๊ะ พอโยมไม่อยู่ ท่านก็ดูแลให้เข้าใจไหมจ๊ะ นั่นสิ่งสำคัญมันเป็นอย่างนี้ ว่าทุกอย่างมันเป็นอุบาย ดังนั้นน้ำนี้มันบ่งบอกถึงว่าความมีน้ำใจเมตตา ดังนั้นแล้ว ถ้าเรายังบูชากราบไหว้อะไรอยู่มีความเชื่อนั่นไม่ใช่เป็นภาระ แต่มันควรกระทำเข้าใจไหมจ๊ะ เหมือนเรามีครูบาอาจารย์น้ำสักแก้วจะให้ท่านคงไม่ลำบากหรอกจ้ะ ลูกศิษย์ ถามต่ออีกว่าหลวงปู่เจ้าคะ ห้องนอนหนึ่งห้องแต่มีห้องพระอยู่ในห้องด้วยสมควรไหมเจ้าคะ เพราะว่าอยู่ห้องเช่าค่ะ หลวงปู่ตอบว่าอยู่ห้องเดียวกันได้นี่จ๊ะแต่ควรจะมีมิติแห่งภพ คือมีอะไรกั้นเป็นฉากเข้าใจไหมจ๊ะ เพราะบางครั้งโยมทำอะไรที่ไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นควรมีภพมีภูมิมีม่านมีฉากกั้นเข้าใจไหมจ๊ะ ให้เป็นมิติ อะไรที่เป็นมิติที่ถูกกั้นแล้วย่อมมองไม่เห็นอีกมิติหนึ่ง ความมืดเป็นมิติไหมจ๊ะเป็นมิติ ความสูงต่ำเป็นมิติไหมจ๊ะเป็นมิติ นั่นแหละจ้ะดังนั้นภพมันซ้อนภพอยู่มากมายจนนับไม่ถ้วน นั่น ถ้าบ้านเราจำกัดด้วยสถานที่เราก็หาอะไรกั้นซะเข้าใจไหมจ๊ะ การนำน้ำถวายบนหิ้งพระ เป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่ง แสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ อยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน แต่ยังไง อาหารหรือน้ำที่ถวายท่านไม่ได้ฉันแล้ว เพราะท่านนิพพานแล้วและไม่มีขันธ์แล้ว จะทำให้เรามีชีวิตชุ่มชื่นเปรียบดังน้ำ ที่เราได้ถวายไป จิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พอก่อนจะตายเพื่อนึกว่า เราได้เคยทำความดีนี่ตายไปก็ได้ไปสวรรค์ และยังทำให้เรารู้จักให้ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบอีกอย่างหนึ่ง เราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระ และได้ทำความสะอาดไปด้วย หลายเรื่องของการสร้างบุญที่อาจจะยับยั้งสับสนกัน การสร้างบุญที่เกิดอานิสงส์มากนั้น ไม่ใช่การใช้เงินมาก แต่ด้วยอะไรยายคนหนึ่งผู้ปฏิบัติธรรมในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็ไม่เดือดร้อนอนาทรใจเพราะจิตนั้นอิ่มจิตนั้นปิติทุกวัน ด้วยการถวายน้ำสะอาดบริสุทธิ์ หน้าองค์พระปฏิมาทุกวัน บุญมากกว่าสร้างวิหารอานิสงส์ของการถวายน้ำแค่หนึ่งแก้ว ก่อนถวายน้ำยายจะสงบจิตให้นิ่งในระดับที่ไม่มีเรื่องอื่นกวนใจ ไม่ส่ายไม่แวบไปแวบมา ก่อนถวายน้ำยายจะสมาทานศีลห้าง่ายๆ แต่ปักจิตปักสัจจะเลย แบบต่อให้ตายก็จะไม่ละเมิดไม่ฆ่าสัตว์ไม่คดโกงเอาเปรียบ ไม่ยุ่งกับคนมีเมียมีครอบครัว ไม่โกหกพูดเพ้อเจ้อไม่กินของมึนเมาง่ายๆ แต่ทรงพลังและถวายน้ำพร้อมทำการเจริญภาวนาพร้อมกันว่า ขอถวายน้ำเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และพิจารณาน้ำสะอาดตรงหน้า ดังจิตที่ไม่ขุ่นมัวจิตที่สะอาด การบูชาที่ไม่มีอะไรแอบแฝงต่อจากนี้ ทุกลมหายใจจะพิจารณาทุกอย่าง ด้วยสติทุกเรื่อง เข้ามาจะเอาศีลพิจารณาก่อน ด้วยความสะอาดแห่งจิตทุกประการ ดังน้ำที่ถวายนี้พร้อมกับให้อภัยทานกับทุกสิ่ง ทุกคนทุกสรรพสัตว์ไม่ติดใจเอาความไม่ว่าชาติไหน ขอจบขอสิ้นเวรกันไปเถิด การสร้างบุญแบบนี้ครบทั้งทานศีลภาวนา การให้อภัยทานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียวผลบุญย่อมมาก ย่อมส่งผลกับผู้สร้าง ผิดกับการสร้างวิหาร ที่หวังจะเอาชื่อตนเองติดเพื่อประกาศบุญบารมี หรือแม้แต่การไปบังคับคนที่ไม่เต็มใจ ดังที่คนที่มีอำนาจชอบทำกัน หรือเอาเงินหลวง ของหลวงแรงงานคนไปสร้าง ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ บุญก็ได้ตามเหตุ ถ้าเหตุดีถ้าเจตนาดีก็ได้มาก แต่เพื่อหวังผล เอาเข้าประโยชน์ตนก็น้อยไปตามกิเลส ตามเจตนานั้น และที่บอกว่าทำไมน้ำสะอาดแก้วเดียวได้มากกว่าสร้างวิหาร เพราะการถวายน้ำถึงพร้อม มีการให้อภัยทาน อานิสงส์ของวัตถุทานไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนเทียบไม่ได้เลย กับการให้อภัยทาน รวมถึงธรรมทานด้วย แต่การสร้างวิหารทาน ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยการสืบทอด ด้วยการยังประโยชน์แก่สาธุชน และผู้ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ยังคงเป็นบุญใหญ่ และยังควรสร้างในวัดที่ยังไม่มีหรือชำรุด ขอให้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม การทำบุญด้วยน้ำ ทำให้เงินและชีวิตคล่อง ในการทำบุญทุกครั้งด้วยการถวายภัตตาหาร และการใส่บาตร ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่า คนที่ร่ำรวยนั้นจะถวายน้ำดื่มที่สะอาดไปด้วย ในความเชื่อของชาวจีนนั้น น้ำคือขุมพลังมหาศาล ที่ส่งผลสะท้อนกลับมาของชีวิตทุกคน ในการทำบุญด้วยน้ำนั้น เชื่อกันว่าจะทำให้ทรัพย์สินเงินทอง ความสุขต่างๆนั้นไหลรื่น สะดวกขึ้น จากที่เคยติดขัดก็จะราบรื่น จากที่เคยมาแบบกระเซ็นกระสาย ก็จะไหลมาเทมาไม่หยุดยั้ง การทำบุญด้วยน้ำรวมไปถึง การร่วมเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องกรองน้ำ ที่กรองน้ำบริสุทธิ์ ให้พระสงฆ์ได้ดื่มกินเพื่อที่ท่านจะได้มีร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคร้ายที่มากับน้ำ ถือได้ว่าเป็นการร่วมส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ ถือว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ อุทกะปูชกะเถรา ประธาน ที่สองว่าด้วยผลแห่งการถวายน้ำ ข้าพระองค์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระฉวีวรรณดังทองคำ เสด็จไปในอากาศ เหมือนดวงไฟลุกโพลง เหมือนดวงอาทิตย์ ข้าพระองค์จึงเอาฝ่ามือ กอบน้ำหยดขึ้นบนอากาศ พระพุทธเจ้าผู้มหาวีระ ทรงประกอบด้วยพระกรุณา เป็นฤาษีทรงรับแล้ว พระศาสดาพระนามว่า ปทุมุตระ ประทับยืนในอากาศ ทรงทราบความดำริของข้าพระองค์ จึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ด้วยการถวายน้ำนี้ และด้วยการยังปิติให้เกิดขึ้น ท่านจะไม่ต้องเข้าถึง ทุคติเลย แม้ตลอดแสนกัป ข้าแต่พระองค์ผู้จอมสัตว์ เชษฐบุรุษของโลก ประเสริฐกว่านระด้วยกรรมนั้น ข้าพระองค์ละความชนะและความแพ้ แล้วบรรลุถึงฐานะอันไม่หวั่นไหว ในกัลปะที่ หกพันห้าร้อย ได้มี พระเจ้าจักรพรรดิสามพระองค์มีพระนามว่า สหัสราช มี สมุทรสาครสี่เป็นที่สุด เป็นใหญ่กว่าชนคุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้ว พระพุทธศาสนาข้าพระองค์ได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ทราบว่า ท่านพระอุทกะ ปูชกะเถระ ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล พระสุตตันตปิฎกเล่มยี่สิบสี่ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่แนะนำขอให้ท่านลองพิจารณาดูว่าที่กล่าวมานี้ถูกต้องหรือไม่ทำแล้วเกิดผลอย่างไร อย่างไรก็ตามการบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสมคือ บูชาด้วยกุศลจิตทั้งทางกายมีการไหว้เป็นต้น ทางวาจามีการกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัย และทางใจคือ เกิดกุศลจิตบูชาด้วยการน้อมระลึกถึงพระคุณ และบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตน ในกุศลธรรม ดังนั้นถวายน้ำถวายผลไม้เป็นอามิสบูชาแล้ว อย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิ แผ่เมตตากรวดน้ำด้วยทุกครั้ง อานิสงส์จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุข มีปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป วิธีการ หนึ่ง ควรเป็นน้ำดื่มปากขวดเรายังไม่ดื่มมาก่อนหรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง สอง ควรถวายทุกวัน หากไม่สามารถทำได้จริงๆควรถวายทุกวันพระ สาม น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้วลาแล้วไม่ควรดื่ม ควรนำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำ สี่ แก้วน้ำควรเป็นแก้วใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดีควรหาแก้วที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆและเมื่อแก้วนั้นเก่าหรือใช้นานแล้วควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่ ห้า ถ้ามีพระพุทธรูปพระอัครสาวกพระสงฆ์อยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆองค์ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้ว เป็นแก้วละองค์ หก ไม่ควรปิดฝาแก้ว ตอนที่ถวายหากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวันหรือเปลี่ยนระหว่างวัน เจ็ด ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยมือ สองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วย ความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้า เราพูดถวายและกล่าวคำถวาย ข้าพเจ้า ชื่อและนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อสักการะบูชาน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ และเมตตาของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเทอญ แปด เวลาถวายเวลาไหนก็ได้ ส่วนมากนิยมถวายช่วงเช้าก่อนเที่ยง ตั้งนะโมสามจบและกล่าวคำบูชาว่า เสสังมังคลายาจามิ ลูกขอส่วนที่เหลืออันเป็นมงคล เพื่อยังประโยชน์เพื่อความสุข ความเจริญแก่ลูกด้วยเทอญ อานิสงส์ของการถวายน้ำสิบประการ หนึ่ง คล่องแคล่วว่องไว สอง มีชื่อเสียง สาม มีความสะอาดบริสุทธิ์ สี่ ปราศจากความกระหาย ห้า มีบริวารมาก หก อายุยืน เจ็ด มีผิวพรรณผุดพอง แปด มีพละกำลัง เก้า มีปัญญามาก สิบ มีความสุข ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่าน จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ กระผม ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ญาติธรรมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ